สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟลูกชาวนานะครับ วันนี้พามาเล่นขี่โคลนนะครับ นานๆมีงานทีก็โดน โดนคักๆเลยครับฝนไม่เป็นใจเลยครับ เมื่อเช้าก็จะแห้งแล้วนะครับเมื่อเช้าครับ พักเที่ยงฝนตกมาใส่ครับ เหนียวมากเลยครับโอ้ เอาไว้ก็ไม่ได้นะครับนี่ไว้น่าจะยิ่งบาดปลายครับเหนื่อยคนงานกว่าเดิมอีกครับ นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้ขึ้นมาได้หลายคันแล้วครับนี่ บอกเลยว่าดำมากเลยครับ ดินเลยครับ คนงานก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับนี่ ตรงนู้นก็ต้องงัดครับพอฝนตกครับรถขุดไม่ได้ครับ เข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานถอนมันกอล์ฟลูกชาวนากันด้วยนะครับ วันนี้งานหนักครับ ไอ้ ไอ้ วันนี้เจองานหนักจริงๆครับวันนี้ ดูครับหล่นตูดละ โอเคให้มันขึ้นขามันก็ขึ้นตูดแล้วทีนี้ โอ้สถานการณ์ตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าโคตรเหนียวครับ ถ้าตกอย่างนี้อย่าตกเลยครับฝน ขอน้ำมาเลยครับถ้าจะเอามาเหนียวเหนียวเข็นๆอย่างนี้ ดูครับโอ้ สุดยอดของความเหนียว เอาเถอะครับคนงานเราต้องแล้ววันนี้ครับ กระเทินครับ แล้วที่สำคัญครับเป็นดินเหนียวแบบดินเหนียวดำเลยนะครับนี่ บอกเลย รถไถหม้อรองครับ มันวิ่งจะไม่ไปแล้วครับ ดินติดซุ้มล้อครับ ว่าไงครับพี่จอย ว่าไงครับพี่จอย สู้ไหมพี่จอย สู้เลย เอาเหล้าขาวไหมเหล้าขาว กระจายเสียง โอ้อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนงานผมด้วยนะครับนี่ดูว่าดิ สู้จะเดนี่นานๆมีงานก็เชิญ โอ้ฝนมาตกแกงครับ ตอนทำงานมาเหนื่อยแล้วนะครับนี่ตอนล้างรถผมว่าเหนื่อยกว่าครับ ตกไปลองเดินนะครับดูขี้ดินครับอุดเต็มตูดรถแล้วครับเดี๋ยว โอ้ทำบาปรถครับ มัน ไปต่อก็ต้องไปต่อแล้วครับมัน มาขนาดนี้แล้วครับเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จครับถอนมันเนี่ย โอ้ยังไม่เสร็จเลยครับ จะมืดแล้วครับ เส้นทางนี้ยาวไกลขออภัยในความไม่สะดวกนะครับเส้นนี้ครับเละครับมอไซค์ระวังลื่นด้วย มันวิ่งไม่ไปครับต้องแค่ก่อนครับ โอ้ มือสั่นหมดแล้วครับไม่ได้ถอนครับ คนงานบอกหมดแล้วเหล่าหมดเหล่าขาวหมดลิ้นแล้วครับ ขวดใหญ่ไม่อยู่ครับ ยี่สิบผืนสู้ๆทีมงานเรา เหนียวจริงๆครับ